โอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องไว้ด้วย อุ้ยโดนครับผม อีกแล้ว โดนตอนไม่เปิดกล้องอีกแล้วครับผม โอ้ยปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย ครับผมก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ หายไปหลายวันเลยนะครับช่วงนี้ ก็วันนี้พามาตกปลากระสูบนะครับเหมือนเดิมนะที่ฝายวังยางนะครับผมตอนนี้สภาพหมายนี่น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับผมขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับผมน้ำเยอะมากช่วงนี้
Okay.
ก็เป็นน้ำแดงนะครับผม ก็รอให้น้ำลงน้ำมันก็ลงมานิดนึงนะครับผม ก็วันนี้ขับรถข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องเดินลุยน้ำมามันเหนื่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะเจอตัวหรือเปล่านะครับผมสภาพหมายแบบนี้น้ำเยอะมากนะ ก็ต้องค่อยๆลงนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันครับ ก็วันนี้อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมคันก็เป็นคัน PT EVO นะครับผมเวทสายอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับผมรอก Stradic เบอร์พัน HG นะครับผม ก็สายเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับผมของ Dynamis นะ วันนี้ใช้เป็นเหยื่อของโนเนมนะเหยื่อจีนนะครับผม เปลี่ยนตัวเบ็ดสปิดลิงเรียบร้อยนะสีสดๆหน่อย กับน้ำแดงๆแบบนี้นะครับผม ลองดู มาฝั่งนู้นครับผม
ได้ตัวไหม
อืม
ทำไมมันเงียบจังเลย มายังไม่ได้เห็นปลาขึ้นเลยเนี่ย
ปลาเหมือนจะไม่เข้าเลยเหรอ ไม่โดนเลยเหรอ
เออ จะกลับแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย น้ำแดงๆแบบนี้น่าโดนนะ
เออ มากลางคืนก็เงียบ มันก็เงียบ
มาตรงคืนด้วย เอาเป้าใหญ่ๆเป้าชัดๆหน่อยนะ ตัวนี้เป็นอาซาลินะครับผม ปลามันจะไม่เข้านะมันเงียบๆนะครับผม เพื่อนๆโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องไว้ด้วย โอ้ยมีไซส์ครับผม อุ้ยปลาอะไรอ่ะกระสูบครับผม โอ้ หัวนู้นครับผม รอดแห้วครับอ่าวันนี้ตกเก็บนะครับผม โอ้ย ตอนมาโดนตอนปิดกล้องโชว์ ก็ก็ถอดใจแล้วด้วยนะครับผมตีตั้งนานแล้วไม่มีกัดเลย โหกัดหนักมากอะน้ำมันแรงเลยครับผม สวยสวยเลยนะครับ เดี๋ยวตามตัวต่อครับผมเก็บนะวันนี้ ก็แหมากวนแล้วครับผมโน่น เข้าเป็นจุดที่ปลากัดเมื่อกี้เลย มันมีทั้งตอทั้งหินเลยครับตรงนั้นผมน้ำหน้า <laughs> เอาแหขึ้นไม่ได้ครับ <laughs> ต้องโดดลงน้ำกันแล้วหาแหไม่เจอ <laughs> ครับตกปลาอยู่ไม่ได้เกรงใจกันเลยอ่ะ หว่านลงไปกองหินสิครับตรงนั้น ติดติดแหติดแหติด <laughs> สมน้ำหน้า มึนนัก อุ้ยโดนครับผม โอ้ไม่น่าใหญ่ครับ เฮ้ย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  <coughs> น่าจะแรงน้ำนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรอ่ะปลาแค้ครับผม โอ้ยโดนปลาแค้ครับ เออปลาแค้น้อยอีกแล้วเออทำไมไม่โดนตัวใหญ่ๆกับเขามั่งวะ แต่ปลาแค้นี่ตึงจริงนะครับผม โดนทีไรนี่คือมันขวางน้ำเลยนะ ตัวนิดเดียว นิ่งนะครับอยู่บนน้ำเนี่ยพอขึ้นจากน้ำเนี่ยจะนิ่งมากนะครับผมพอลงน้ำนี่โหเร็วมากเหมือนกันไอตัวนี้ โอเคเดี๋ยวปล่อยเขาไปครับ นี่นี่ พอลงน้ำนี่ลิบเลยนะ โอเคครับดูต่อนะ ต่อก็สูบจนได้ปะโอ้ยโดนอีกแล้ว โดนตอนไม่เปิดกล้องอีกแล้วครับผม โอ้ยปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยปลาแปบใหญ่ครับผม มันคือ มันคือปลาอะไรวะปลาแปบนะ ปลาแปบตัวใหญ่มากนะครับผม โอ้โหเพิ่งจะปิดกล้องไปเมื่อกี้เนี่ย ดูครับไซส์ใหญ่มากนะไม่เคยเห็นปลาแปบตัวใหญ่ขนาดนี้เลย จะหลุดแล้ว ปลาแปบใช่ไหม มันใช่ปลาแปบหรือเปล่าอ่ะ หรือเขาเรียกปลาแดงหรืออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อย รู้จากปลาแม่น้ำกันสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ดูแล้วมันเหมือนปลาแปบนะ ตัวใหญ่มากครับ โอเคแต่ปล่อยเขาไปนะไม่ใช่เป้าหมายนะครับผม โอ้ มันก็กระสูบ ปล่อยครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องจบคลิปแล้วนะครับผม แดดเริ่มมาแล้วร้อนแล้วครับผมหาตัวยากมากนะครับผม ผิดปกติ ธรรมดาน้ำแดงมาแบบนี้มันมันมันต้องได้มันแล้วนะครับผมแต่นี่ ตรงกันข้ามเลยนะครับผมหาตัวยากมากนะครับผมก็ฟลุกเจอกระสูบมาตัวหนึ่งแล้วก็ปลาแค้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คิดว่าเป็นปลาแปบนะครับผม ปลาแปบใหญ่นะ ก็ ทำได้แค่นี้นะครับผมก็รอดแห้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมก็ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม